ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดปัตตานี สำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 สงขลา กรมประชาสัมพันธ์ ความถี่ FM 101 เมกะเฮิรตซ์ ขอเสนอข่าวท้องถิ่นและข่าวบริการประจำวัน หัวข้อข่าวประจำวันมีดังนี้ ระวังทองปลอม เทคนิคใหม่ผสมโลหะทังสเตน หยดกรด เผาไฟ ตรวจแบบธรรมดาไม่เจอ พลตำรวจโทไตรรงค์ ผิวพรรณ ผู้บัญชาการสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ หรือ ผบช.สพฐ.ตร. เตือนภัยผู้ประกอบร้านค้าและประชาชน หลังจากพบการปลอมแปลงโลหะทองคำรูปแบบใหม่ ใช้วิธีนำโลหะอื่นมาเจือปนกับโลหะทองคำ ทำให้มีลักษณะเหมือนทองคำแท้ แต่มีน้ำหนักและมูลค่าต่ำกว่า ยกตัวอย่างพฤติกรรมที่พบคือคนร้ายนำทองคำแท่งประมาณ 2 กิโลกรัม มาขายให้ห้างทองแห่งหนึ่งในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ซึ่งก่อนทำการซื้อขายได้มีการตรวจสอบเบื้องต้นกับร้านค้า ตรวจสอบทองคำ ผ่านการตรวจเปอร์เซ็นต์ได้รับมาตรฐาน 96.5% ร้านทองจึงรับไว้ซื้อในราคาประมาณ 4 ล้านบาท ต่อมาผู้ต้องหานำทองคำอีก 2 กิโลกรัมมาขายอีกครั้ง เมื่อทางร้านตรวจสอบก็พบผลยืนยันว่าเป็นทองคำตามมาตรฐานเดิม จึงรับซื้อไว้ด้วยเงินสดราว 4 ล้านบาท จากนั้นร้านทองก็ตรวจสอบทองคำได้ติดต่อกลับมายังบริษัทห้างทองเพื่อแจ้งว่าถ้า ขออภัยค่ะ เพื่อรับแจ้งว่าทองที่ได้รับซื้อไว้ครั้งแรก เมื่อนำไปหลอมเพื่อแปรรูปทอง ไม่สามารถนำมาเป็นชิ้นงานได้ เนื่องจากเปราะและแตกหัก ซึ่งไม่ใช่ทองมาตรฐาน มีอัตราส่วนทองบริสุทธิ์เจือปนต่ำกว่ามาตรฐาน บริษัทห้างทองจึงทราบว่าถูกหลอก พลตำรวจโทไตรรงค์กล่าวว่า ผลการตรวจพิสูจน์ของกลุ่มงานตรวจทางเคมีฟิสิกส์กองพิสูจน์หลักฐานกลางพบว่า โลหะที่ใช้ผสมกับโลหะทองคำเป็นโลหะ เรเนียมและทังสเตน ซึ่งไม่สามารถใช้เทคนิคพื้นฐาน เช่นหยดกรด เผาไหม้หรือใช้เครื่องมือเอ็กซเรย์ขนาดเล็กในการตรวจวิเคราะห์ได้ จำเป็นต้องใช้เครื่องมือวิทยาศาสตร์ขั้นสูงในการตรวจพิสูจน์ สิ่งที่น่ากังวลคือพฤติการนี้ร้านขายทองต้องใช้เครื่องมือที่ตั้งค่าให้ตรวจสอบจับโลหะรีเนียมหรือทังสเตน ตรวจสอบทองคำได้เท่านั้นจึงจะทราบว่าเป็นทองคำแท้หรือทองคำปลอม ซึ่งปัจจุบันผู้ประกอบการรายย่อยส่วนมากไม่มีเครื่องมือดังกล่าว เนื่องจากด้วยราคาแพง ร้านทองที่มีเครื่องเอ็กซเรย์แล้วแต่ยังไม่ได้ปรับค่าให้ตรวจธาตุโลหะรีเนียมหรือทังสเตน ก็ไม่สามารถตรวจพิสูจน์ได้เช่นกัน ฉะนั้นขอให้ผู้ประกอบการที่มีเครื่องมือดังกล่าวปรับการตั้งค่าใหม่ เพื่อให้รองรับกลยุทธ์ของมิจฉาชีพที่เปลี่ยนแปลงไป ส่วนผู้ประกอบการรายใดไม่มีเครื่องมือดังกล่าว ทางสถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติ องค์การมหาชน มีบริการรับตรวจการปลอมแปลงทอง ซึ่งใช้เครื่องมือการปฏิบัติระดับสูง มีค่าใช้จ่าย ซึ่งเมื่อตรวจเรียบร้อยแล้วจะมีใบรับรองจากทางสถาบันให้ ซึ่งเป็นมาตรฐานสากล ขณะนี้สำนักงานพิสูจน์หลักฐาน สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะสามารถตรวจสอบทองคำของเอกชนได้ต่อเมื่อวัตถุพยานชิ้นนั้นเป็นคดีความทางอาญา หรือเป็นคดีความทางแพ่ง ศาลสั่งให้มีการตรวจสอบแล้วเท่านั้น ดังนั้นจึงขอเตือนภัยไปยังประชาชนว่าขณะนี้มูลค่าทองคำบาทละกว่า 35,000 บาท การซื้อทองคำและร้านทองที่รับซื้อทอง โรงรับจำนำ ขอให้ไปซื้อร้านที่มีชื่อน่าเชื่อถือได้ เนื่องจากปัจจุบันพบว่ามีการใช้ผงโลหะทังสเตนที่มีน้ำหนักใกล้เคียงกับทองไปผสม ซึ่งตรวจสอบได้ยาก